ข่าวด่วนครับทุกคน คึกคักแบบสุดๆนะครับ หลังรัตนาภรณ์แบรนด์ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ วันนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าสินค้าของรัตนาภรณ์แบรนด์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนนั่นก็คือเป็นแก้วนะครับทุกคนเก็บความร้อนแล้วก็เก็บความเย็นนั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านรัตนาภรณ์แบรนด์สินค้าที่ระลึกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โพสต์เอาไว้ไม่กี่นาทีเท่านั้นพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับทุกคน ซี เอฟ กันแบบรัวๆนะครับ ทางด้านรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่ามาแล้วครับ แก้วน้ำน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์แบรนด์ สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สอง ขนาดด้วยกัน ขนาด ยี่สิบ ออนซ์ใบละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ขนาด สามสิบ ออนซ์ใบละ สองร้อยยี่สิบ บาท ค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ทักแชทสอบถามได้เลยนะครับ ที่รัตนาภรณ์แบรนด์นะครับเรียกได้ว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดอีกด้วยนั่นเองนะครับ โอ้โหนะครับทุกคนไปอ่านคอมเมนต์แล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆนะครับ ต่างคนต่างก็อยากจะได้ครับทุกคนสินค้าที่ระลึกนะครับ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมีเสื้อออกมาก็ไม่พอเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวเสื้อกีฬานะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนขายหมดเกลี้ยงนะครับ ภายใต้นะครับทุกคนสังกัดลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะแล้วก็ภายใต้รัตนาภรณ์แบรนด์แบรนด์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ ปีนี้ถือว่าทำอะไรออกมาเนี่ยก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะขยับเขยื้อนตัวไปซ้ายไปขวาก็กลายเป็นเงินเป็นทองนะครับ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรในตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ให้การตอบรับดีเลยทีเดียวดีมากๆเลยทีเดียวครับทุกคน ยิ่งเป็นสินค้าของที่ระลึกที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วอีกด้วยครับทุกคนพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยอยากจะให้เป็นมาลัยน้องแหละ แต่ว่าเออถ้าได้เป็นสิ่งของน้องมาเนี่ยก็ถือว่าดีใช่ไหมครับทุกคนเราก็จะได้มองดูว่าเออตอนนี้ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งใช้สินค้าของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็เกิดแรงบันดาลใจในการทำงานในแต่ละวันใช่ไหมครับ วันนี้ตั้งทำงานไปด้วยใช้แก้วอุ๋งอิ๋งไปด้วย บางคนก็บอกว่าโอ้ยมีแรงสู้งานเหลือเกินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะจับจองเนี่ยก็รีบทักไปได้เลยที่รัตนาภรณ์แบรนด์แล้วก็สนับสนุนของจริงเพจจริงเพราะฉะนั้นทุกคนครับ ระวังเพจปลอมกันด้วย เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีมิชชี่ออกมาเหมือนกันคือปลอมเป็นนะครับรัตนาภรณ์แบรนด์เลยเหมือนกันเดะนะครับทุกคนการโอนเงินอะไรต่างๆ เห็นบอกว่าผ่านทางบัญชีของแม่หน่อยแล้วทุกคนผ่านทางบัญชีของรัตนาภรณ์แบรนด์ดูดีๆครับทุกคนดูที่ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาแจ้งเตือนแล้วนะว่าการโอนเข้าบัญชีเนี่ยเป็นการโอนเข้าบัญชีของแม่หน่อยเท่านั้น ย้ำว่าเท่านั้นนะทุกคนแม่หน่อยก็คือมลดีเท่าอุดมนะครับทุกคนชื่อนี้เลย เพราะฉะนั้นชื่ออื่นห้ามโอนโดยเด็ดขาดครับทุกคนนะระมัดระวังกันด้วยบางคนบอกว่าโอนไปแล้วไม่ได้ของนั่นนี่นู่น เพราะว่าอาจจะไปกดถูกอันปลอมนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับ ชื่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ว่าใครจะตั้งเป็นของปลอมอะไรมาต่างๆได้ยอด follow ได้ยอดกดไลค์ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมิจฉาชีพเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันดีๆด้วยเนาะเอาเป็นว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยจะปักลิงก์นะครับทุกคนเพจของน้องเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนพ่อแม่แม่ท่านไหนนะครับที่บอกว่ายังไม่เคยกดติดตามเนี่ยไปกดติดตามเอาไว้ follow เอาไว้นะครับทุกคนเนาะเพื่อที่จะได้สนับสนุนของน้องแล้วก็องค์กรของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับ เห็นบอกว่า ตอนแรกเนี่ยมีผลิตเสื้อแขนยาวออกมานะครับแก้วก็ออกมาแล้วครับทุกคนแล้วก็เห็นบอกว่าถ้าในอนาคตเนี่ยมีโรงงานที่ผลิตตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักของอุ๋งอิ๋งได้นะครับทุกคนก็เป็นการดีเนาะหลายคนบอกว่าอยากจะได้ตุ๊กตาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาเก็บสะสมเอาไว้บางคนบอกว่ามีเสื้อทุกรุ่นเลยอุ้มอิ่มตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นล่าสุดนะครับใครมีทุกรุ่นบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยอยากจะเห็นแบบว่าแฟนพันธุ์แท้อย่างบางคนก็บอกว่าอุ๊ยจริงๆก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แหละแต่ว่า ซี เอฟ ไม่ทันบางคนแบบซื้อไม่ทันบางบางทีหมดก่อนใช่ไหมครับทุกคนอย่างช่วงเสื้อแขนยาวออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็น signature จริงๆนะเสื้อแขนยาวอ่ะตอนนี้อิมก็ยังมีใช้อยู่นะครับผ้าดีนะทุกคนวัสดุดีทุกอย่างดีหมดแล้วซักเนี่ยสีไม่มีตกเลยครับทุกคนสำหรับเสื้อแขนยาวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะซึ่งอิมเนี่ยก็เก็บไว้อยู่สองตัวมีสีดำกับสีขาวตอนนั้นคือหลายคนแบบเร่งมือแบบ ซี เอฟ กันแล้วก็ ซี เอฟ กันไม่ทันก็มีนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบโอ้โหนะเป็น signature แล้วคนก็อยากได้แล้วก็มาในช่วงฤดูหนาวพอดีใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็วันนี้ใครที่กลัวแบบไม่ได้แก้วอุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็รีบเข้าไปกดนะครับ ซี เอฟ กันได้เลยนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าวันนี้เนี่ยเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยที่ได้มีการโพสต์ตอนนี้คนกดแชร์ลงกลุ่มลงด้อมต่างๆเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็สนับสนุนของน้องกันนะครับทุกคนเดี๋ยวอุ้มมี่ข่าวกระแสเดี๋ยวจะมีการทักไปที่เพจอยู่นะหรือไม่งั้นก็รอซื้อหน้างานนะคาดว่าหน้างานก็จะมีไปขายอยู่ในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปออกงานครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ มารอนะทุกคนมารอในวันที่น้องออกงานนะฮะว่าบางคนอาจจะได้ลายเซ็นตรงแก้วก็ได้นะเพราะว่าบางคนบอกว่าขอเป็นแก้วพร้อมลายเซ็นได้ไหมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามทางรัตนาพรแบรนด์ดูว่าเขาแถมลายเซ็นอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นน้องแบบเซ็นทุกทุกลายเซ็นแบบเนี้ย อันนี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ซี เอฟ กันเยอะแยะมากมายแน่นอนครับทุกคนสำหรับสินค้าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเขาก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับทุกคนมีอยู่สองขนาดด้วยกันยี่สิบออนกับสามสิบออนครับทุกคนก็จะเป็นขนาดเล็กแล้วก็เป็นขนาดใหญ่ไม่ไม่เล็กมากกำลังพอดีนะยี่สิบออนนะครับแล้วก็สามสิบออนเนี่ยก็โอ้โหเป็นแก้วใหญ่เลยเป็นแก้วเก็บความเย็นแล้วก็เก็บความร้อนได้ด้วยนะครับทุกคนก็ทักแชทเข้าไปถามได้เลยนะครับที่รัตนาพรแบรนด์สินค้าของที่ระลึกอุ๋งอิ๋งรูปหน้า โปรไฟล์ดูดีๆนะครับ รูปหน้าโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปอุ๋งอิ๋งใส่เสื้อสีเหลืองนะครับทุกคนถ่ายอยู่ที่บ้านของตัวเองนั่นเองนะครับทุกคนนี่คือเป็นสินค้าของน้องเนาะก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไป support กันดีกว่าครับทุกคนเข้าไป support น้องกันดีกว่าเนาะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนึ่งเลยก็คือน้องเนี่ยทำงานมอบความสุขให้กับแฟนๆในแต่ละคืนแล้วมองว่าน้องเหนื่อยมากๆ แล้วก็อันนี้ก็คืออีกเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับทุกคนที่จะทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีกำลังใจสู้งานเนาะกับการเข้าไปอุดหนุนสินค้าของน้อง บางทีน้องก็แบบว่าไม่ได้อยากจะได้แค่มาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับอย่างเดียวน้องอิมคิดว่าน้องก็อยากจะตอบแทนอย่างสิ่งเหล่านี้ครับทุกคนเป็นสิ่งอุ้มมองว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแหละเนาะที่น้องอยากจะมอบให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนบอกว่าโอนมาลัยให้กับน้อง แต่ว่าโอนไปที่รัตนาพรแบรนด์เนี่ยดีกว่า ก็จะได้สิ่งของที่ระลึกเนี่ยกลับมาด้วย แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยจริงๆ ใช่ไหมครับทุกคนเนาะรัตนาพรแบรนด์ปังมากๆ ไม่ว่าจะเอาอะไรออกมาครับทุกคนขายดิบขายดีครับขอแค่เป็นของที่ระลึกนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนปังมากๆเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ฝากแชร์ออกไปครับทุกคนเนาะเพื่อที่จะได้รับทราบโดยทั่วกันว่าตอนนี้มีแก้วนะครับเก็บความเย็นเก็บความร้อนออกมาแล้วนะครับทุกคนเป็นของที่ระลึกนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานั่นเองน้องก็เก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับกระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังไม่แผ่วเลยเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ support ตลอดนะไม่ใช่แค่ support น้องอย่างเดียว support ทุกคนในวงด้วยนั่นเองครับปังมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจกับอิมด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วก็ติดตามคอนเทนต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับที่แฟนเพจอุ๋งอิ๋งพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ